การเลี้ยงหมูนะครับผม ในช่วงนี้ก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาที่เลี้ยงหมูโดยโดยเฉพาะนะครับผม
ครับ
อ่าอยากให้ระวังเรื่องโรคภัยนะครับช่วงนี้โรคภัยหลายนะครับ
ครับ
อ่าก็เฮาก็ รักษาป้องกันนะครับผมอ่าถ้าเป็นโรงเรียนเปิดก็อยากแนะนำให้ปิดล้อมไว้เหมือนเหมือนที่ผมเฮ็ดอยู่นะครับอ่าใส่ผ้าล้อมไว้เพื่อว่ากันนกกันไก่
อื ม ครับ
กันสัตว์อื่นๆนะครับผม
ครับ
เข้ามาในคอกของเฮานะครับ
อืม
ถ้าหมูเฮาเลี้ยงได้บ่เจ็บบ่ป่วยบ่ตายนะครับผมเฮาก็สิมีรายได้จากการเลี้ยงหมูนะครับ
ครับ
อ่าจากการขายแม่พันธุ์นะครับอ่าจากจากการขายลูกหมูนะครับ
ครับ
มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะครับผม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับผมกาอยู่ที่อ่าบ้านโปร่งนะครับอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษนะครับมื้อนี้มาอัปเดตคอกหมูนะครับของน้องธันวาเพิ่นนะครับว่าเพิ่นมีอาการเลี้ยงหมูไปถึงไสแล้วนะครับประเทศจังไดนะครับกับอ่าภาวะที่มาเจออ่าโรคระบาดแบบนี้นะครับเดี๋ยวเนื้อหาจังไดนะครับเราสิไปคุยกับน้องเพิ่นนำกันนะครับไปกันเลยครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับอ่ามื้อนี้นะครับพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาเยี่ยมน้องธันวานะครับให้น้องธันวาแนะนำตัวกับพ่อแม่พี่น้องอีกทีหนึงนะครับ
ครับครับผมสวัสดีครับผมชื่ออ่านายวสันต์อ้นหัวไผ่นะครับผมชื่อเล่นชื่อน้องธันวานะครับผม
ครับน้องธันวานะครับเพิ่นกะได้มีการเลี้ยงหมูนะครับจริงๆเราเพิ่นกะมาออกคลิปกับเฮาหลายคลิปแล้วนะครับแต่ว่ามื้อนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาอัปเดตนะครับการเลี้ยงหมูของเพิ่นนะครับอ่าเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเบิ่งย้อนไปเฮาเริ่มเลี้ยงหมูได้จังไดครับ
ครับผมอ่าการเลี้ยงหมูผมนะครับผมแต่ก่อนเนี่ยผมก็เลี้ยงอ่าเพื่ออ่าบริโภคนะครับผมนำอ่าหมู่บ้านนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมก็มีโอกาสได้ขยับขยายเฮาให้ฟาร์มมันใหญ่ขึ้นนะครับผมอ่าแล้วก็ให้ลูกหมูมันเพียงพอต่อเกษตรกรที่เพิ่นเลี้ยงหมูนะครับก็เฮ็ดแม่พันธุ์ที่หลายขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
แม่พันธุ์ที่หลายขึ้นแล้วก็อ่าขายลูกหมูให้ อ่าเกษตรกรที่เพิ่นเลี้ยงหมูอยู่แล้วแล้วก็แบ่งเพิ่นไปนะครับผม
ครับ
อ่าแล้วก็สมมติว่าเฮาเหลือจากการขายลูกหมูนะครับเฮาก็จะเก็บเข้าคอกขุนของเฮาเองนะครับผมเพื่อว่าจะได้เป็นหมูส่งตลาดครับ
อืม ครับ ก็คือเพิ่นเฮ็ดอ่าจากดั้งเดิมคือเลี้ยงเลี้ยงเล็กน้อยเนาะ
ใช่ครับเลี้ยงเล็กหน่อยสองสามแม่สินะครับ
เลี้ยง ครับซุมื้อนี้นะครับเพิ่นก็มีการขยับขยายเป็นการเลี้ยงแม่พันธุ์นะครับเพื่อผลิตลูกให้เกษตรกรไปเลี้ยงนะครับอ่านอกจากนั้นก็คือมีขยับขยายเฮ็ดพ่อพันธุ์อีก
ครับ อ่าแม่ครับผมอ่าเพราะว่าเฮาตอนแรกเนาะเขามีแม่พันธุ์สองสามตัวนะครับเฮากะ อ่าเวลาการผสมนะครับผมเฮาจะลำบากแน่เฮาจะอ่าแล่นรถไปต่างหมู่บ้านต่างอำเภอเพื่อ เอาน้ำเชื้อมาผสมแม่พันธุ์ของเฮานะครับผม
ครับ
อ่าเราเลยว่ามีโอกาสว่าอ่าถ้าเฮามีพ่อพันธุ์เอง เฮาก็สิง่ายต่อการผสมนะครับผมอ่า
อื ม
อาจจะเพิ่มอัตราการผลิตลูกหมูได้เร็วขึ้นนำแล้วก็ได้ดกขึ้นนำจังซี่นะครับ
ครับ ครับ
เขาก็เลยเอาพ่อพันธุ์นำพ่อพันธุ์เข้ามานะครับเพื่อว่าเขาจะได้ใส่ใส่ในฟาร์มแล้วก็เฮ็ดน้ำเชื้อเพื่อจำหน่ายให้
อืม
พี่น้องเฮาเกษตรกรใกล้เคียงเฮาได้ใส่น้ำเชื้อกับเฮานำนะครับ
ครับ ครับเอาบัดนี้อ่าน้องธันวาเฮ็ดจั่งใดนี่คอกคือบ่มีกลิ่นบ่แล้วก็รู้สึกว่าแมงวันแมงหยังก็บ่มี
ครับผมอ่าพอโดยฟาร์มผมมาแล้วผมก็ใส่พักหนึ่งนะครับผมผมก็ใส่อ่า ไมโครเบสนะครับผม
ไมโครเบสไมโครเบสนี่เป็นแบบใดน้อ
อ่าไมโครเบสนะครับผมจะ นี่นะครับผมขวดที่ผมใส่อยู่ประจำกะใกล้หมดแล้วนะครับอ่าขวดหนึ่งก็ใส่อยู่เกือบปีนะครับ
อืม ครับ
อ่าไมโครเบสจะเป็นจุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์จุลินทรีย์อ่าซอยดับกลิ่นแล้วก็ กำจัดตัวหนอนในในคอกหมูเฮานะครับผมมันจะบ่มีกลิ่นเลยนะครับ
ครับ อยู่นี่นะครับเป็นใส่ตัวนี้เนาะเอาก่อนก่อนที่เฮาสิมาใส่นี่เป็นจั่งใดขอบมีเป็นจั่งใดก่อน
อ่าช่วงที่แล้วนะครับผมก่อนที่ผมสิมาใส่ตัวนี้หูจักตัวนี้นะครับมันก็จะมีเรื่องแมงวันนะครับแมงวันจะมีทุกคอกแทบทุกคอกนะครับการเลี้ยงสัตว์เพราะว่าสัตว์มันมีกินนะครับ
ครับ อืม
มันกินแล้วก็มันก็ถ่ายมูลออกมานะครับผมแมงวันเขาจะมักแห้ง
ครับ
ครับ
บัดนี้ก็มาใส่ตัวนี้ก็ดีขึ้น
แม่นครับดีขึ้นใส่ครั้งแรกครับที่แรกก็บ่คิดว่าจะเชื่อเพิ่นหรอกครับ
ครับ
โอ้ยก็น้ำธรรมดาเนาะครับผมก็คิดว่าจะ มันสิเห็นผลอยู่บ่สินะครับก็ได้เอามาลองใส่เบิ่งก็เห็นผลภายในครั้งแรกนะครับผม
ครับ
จากแมงวันที่เคยมีจากหนอนที่มีในในมูลสัตว์นะครับมีหนอนเฮาฉีดเข้าไปในขี้มันนี่
อืม ครับ
ตัวหนอนจะบ่มีนะครับแล้วก็ตัวแม่ของแมงวันเขาจะบ่สามารถลงไปไข่ได้เหมือนเหมือนเขาจะบ่บ่ถูกกับสารตัวนี้นะครับผมกับจุลินทรีย์ตัวนี้เขาจะเฮ็ดให้ไข่มันฝ่อนะครับ
อืม ครับนะครับอันนี้ก็คืออ่าเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับที่เพิ่นเอิ้นใส่มาเลือกใส่อ่าไมโครเบสนะครับครับ
ครับผมครับอ่าแล้วก็ถ้าเราใส่เนาะครับผมอัตราที่ผมใส่อยู่ อ่าสัปดาห์หนึ่งแต่ผมฉีดอ่ากำจัดแมงวันนะครับผมสัปดาห์หนึ่งผมจะใส่อยู่สองเทื่อนะครับ
ครับ
อ่าเพื่อแต่ว่าถ้าเราใส่การแบบมีน้ำเน่าน้ำหยังสิเราก็สิฉีดสัปดาห์ละเทื่อเนาะครับ
อืมคันจะกำจัดกลิ่นซื่อๆเนาะ
แม่นครับผมอ่าเพราะว่าเฮาเฮาฉีดคอกล้างคอกเนี่ยมันจะมีน้ำนะครับมีบ่อเกอะของเฮานะครับผมเฮาก็ไปฉีดตรงบ่อเกอะนำนะครับ
อืม ครับ
ผมขั้นตอนการผมใส่งานนะครับผมผมก็ใส่ไมโครเบสนะครับ
ครับ
สองฝาต่อน้ำสิบหกลิตรนะครับผมถังนี้นะครับ
ท่อน้ำสิบหกลิตรนะครับ
ครับผมแล้วก็พักทิ้งไว้ยี่สิบนาทีก่อนฉีดพ่นนะครับ
ครับ นี่นะครับ เป็นกำลังผสม
ตาที่แม่นะครับ
ครับ หัวเชื้ออ่าจุลินทรีย์ดับกลิ่นนะครับ ตามไมโครเบสนะครับ ลงไปในอ่าถังนะครับ เพื่อสิฉีดพ่นนะครับ บริเวณคอกนะครับอ่าเพื่อกำจัดหยังแน่ครับนี่
อ่าซอยดับกลิ่นแล้วก็ลดแมลงก่อกวนในคอกหมูเฮานะครับผมคือคอกผมนี่จะไม่มีแมงวันเลยนะครับ
คอกเพิ่นนอกนอกจากกางมุ้งแล้วเนาะ
แม่นครับ
เฮาก็ยังต้องมาใส่ตัวนี้นะครับ เพื่อสิอ่าป้องกันนะครับบ่ให้อ่ามีแมลงวันแล้วก็กินนะครับอยู่นี่บ่มีกลิ่นเลยนะครับ ของน้องท่านว่าแล้วก็เบิ่งอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าสัตว์เพิ่นนั่นแข็งแรงเนาะ
ครับ
นะครับ
ผิวพรรณเขาก็จะดีนะครับแมงวันจะบ่กวน
อ๋อนี่
ตัวหนอนเฮาก็จะบ่มีนะปกติเฮาเลี้ยงหมูดำขี้ตามมูลมันน่ะ
ครับ
มันจะมีตัวหนอนนะครับผมื
อ ม
เฮาใส่ตัวนี้ก็ซอยได้หลายนะครับดับกลิ่นแล้วก็จะบ่มีแมงวันมาวางไข่ในมูลมูลของสัตว์เฮานะครับ
อื ม นี่คือนะครับข้อดีของอ่าไมโครเบสนะครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์ดับกลิ่นนะครับอ่าต่อจากนี้เขาเฮ็ดจังไหนทิ้งไว้ก่อนบ่
อ่าเฮาก็เขย่าเล็กน้อยครับผมเพื่อว่าจะให้อ่าไมโครเบสเฮาเขากับน้ำเฮาได้นะครับ
ครับ
แล้วก็พักไว้สักยี่สิบนาทีนะครับผมคอยการฉีดพ่นต่อไป
อ๋อนะครับพักไว้ที่สิบนาทีแล้วก็ค่อยฉีดพ่นนะครับ
เฮาก็จะตะแคงน้อยนึงนะครับ
ครับนี่นะครับเป็นตะแคงนิดน้อยหนึ่งนะครับ
ผมครับอ่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีข้อดีนะครับผมมีข้อดีนะครับผมสามารถฉีดพ่นอ่าในโรงเรือนนะครับที่มีสัตว์ได้ฉีดโดนตัวสัตว์ได้นะครับผมเพราะว่าเพิ่นเป็นจุลินทรีย์นะครับผมบ่แม่นสารเคมีนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็สามารถย่อยสลายเองได้นะครับผม
อืมบอกว่าไงว่าเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ครับผมเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมฉีดไปนี่เราบ่ต้องกลัวว่าหมูเราจะแพ้บ่
ครับ
อาจจะมีการแท้งบ่บ่มีปัญหาครับเพราะว่าใส่มาแล้วนะครับอ่าสามารถฉีดโดนโตแล้วก็โดนอ่าบนพื้นนะครับแล้วก็เป็นคอกคอดคอกอย่างนี้นะครับผมก็จะฉีดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
อืม อื มนี่นะครับ คือเพิ่นเลือกเป็นหยังเพิ่นจังมาเอิ้นมาเลือกใส่ผลิตภัณฑ์อ่าไมโครเบสตัวนี้นะครับ
ไมโครเบส
ก็คือซ้ำเป็นจุลินทรีย์นะครับแล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ อันนี้นะครับเป็นข้อดีกับเพิ่นนะครับบ่มีสารพิษตกค้างนะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเรื่องเกี่ยวกับการผลิตเพาะพันธุ์เนาะ
ครับผม
ครับอ่าครับน้องมานี่เฮาเลี้ยงหมูแบบนี้นี่เฮาใส่เพาะพันธุ์แนวใดครับ
อ่าครับผมพอพันธุ์หลักๆของผมอยู่นี่ผมจะใส่อยู่สามพอพันธุ์นะครับ
ครับ
สามพอพันธุ์เป็นพอพันธุ์เลือดลอยทั้งเบิดนะครับผม
อื ม
อ่าสิผลิตเป็นสายหมูขุนแล้วก็ผลิตเป็น แม่พันธุ์สายตรงนะครับ ผมอ่าพอละลักเฮาก็ใส่เป็นประจำนี่นะครับ
ครับ
ผมก็จะเป็นพอพอดูล็อกนะครับ
อ๋อนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
พอดูล็อกนะครับ ตัวนี้จะเป็นพอดูล็อกดำนะครับ สายพันธุ์ดำนะครับเขาจะมี
ครับ ครับ
ดูล็อกดำแล้วก็เป็นดูล็อกแดงนะครับแต่ว่าผมเลือกใส่เป็นสีดำนะครับ
อืม ครับ
เพื่อว่าเกษตรกรเฮาบางคนก็มักน้ำดำนะครับ
ครับถ้าข้อดีเป็นจังไดดูล็อกนี่เพิ่นมีข้อดีแนวใด
อ่าข้อดีเพิ่นนะครับ ผมหนึ่งนะครับ มันทนโรคนะครับ
ครับ
อ่าทนโรคนะครับตัวใหญ่
ครับ
อ่า ลำตัวยาวนะครับ ผมแล้วก็
ครับ
การให้เนื้อแดงอัตราเนื้อแดงเพิ่นจะดีนะครับ ผมสายพอพันธุ์ดูล็อกนะครับ
ครับ อื
เฮ็ดเป็นลูกสุกรสามสายนะครับเพื่อไปขุนส่งตลาดนะครับ
ม ครับ
ผม
อ๋อส่วนมากก็คืออ่าที่คุณเห็นคุ้นๆอยู่สามสายเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นพ่อพันธุ์ดูล็อกนี่แหละ
อ่าแม่นครับผมสมัครเป็นพ่อพันธุ์ดูล็อกนะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็จะมีอีกพอต่อไปนะครับ พอต่อไปเนาะใส่กันอยู่ใน ในขอกของเฮานะครับ พอพันธุ์ตัวนี้จะ บ่ค่อยบ่ค่อยเห็นบ่ค่อยคุ้นตากันเท่าไหร่นะครับ
อื ม
เพราะว่ากะบ่ทันมีผู้ใดใส่ใส่หลายปานใดนะครับ สายพันธุ์นี้
ครับ
อ่าลัก
อันอันอันนี้เขาเอิ้นสายพันธุ์หยังก่อครับเนี่ย
อันนี้อ่าเป็นปากช่อง สามจุดหนึ่ง นะครับ
ปากช่องสามจุดหนึ่งนะครับ
ครับผมลักษณะเด่นเขาก็คือลำโตเขาจะหนานะครับ
อ๋อ
ลำโตหนาแข้งขาใหญ่นะครับ
ครับ
แข้งขาใหญ่อัตราเนื้อแดงมันก็จะสูงนะครับ
อืม
เนื้อแดงหลายก็คือมั่นหน่อยนะครับ
ครับ
ให้เนื้อหลายตัวนี้ก็ใส่เป็น สุกรสามสายที่กันใส่ผลิตเหมือนกับดูล็อกเข้านะครับ
อ๋อคุณสมบัติเดียวกัน
แม่ครับ แต่เข้ากับใส่ผสมกับแม่พันธุ์สิเป็นแม่พันธุ์สองสาย
อ๋อครับ
ครับผม ลูกออกมาเขาเนี่ยจะแบบขนเนียนนะครับไหล่ขน ขนเนียน
อืม
โตหนาแข้งขาใหญ่นะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีพอพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
ที่เขาใส่อยู่ จะเป็นพอพันธุ์อ่าพอพันธุ์แล่นเลดนะครับ ผมสีขาว
อ๋อแลนเลดนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ตัวนี้เป็นพอพันธุ์แล่นเลดครับสีขาว
ครับ
อ่าลักษณะเด่นเพิ่นก็คือจะเป็นลำตัวยาวนะครับ ลำตัวยาวนะครับ แล้วก็มีความสูงสูงกว่าพวกอ่าดูรอบ
อืม ครับ
อ่ายาวกว่าปากสองสามจุดหนึ่งนะครับ
อืม
อ่าตัวนี้คือคุณสมบัติส่วนใหญ่นะครับเกษตรกรเนาะจะมาเอาไปผลิตกับอ่า กับเป็นแม่พันธุ์เลือดร้อยนะครับ ตัวนี้เป็นพอพอพันธุ์แล่นเลือดร้อยนะครับ
ครับ
ผมเพื่อจะไปผสมกับแม่ลาดเลือดร้อยนะครับ
อืม ครับ
อ่าแม่พันธุ์เลือดร้อยอาจจะออกมาลูกเป็นสุกรสองสายนะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเอาไปใส่กับแล่นเลือด แล่นเลือดเลือดร้อยนะครับก็จะเป็นแล่นเลือดเลือดร้อย จะได้ขยายพันธุ์ไปได้หลายขึ้นนะครับผม
อืม ครับ อัน
ตัวนี้ก็พอดีมันเง่าครับ
อ๋อรับได้ได้ได้ลำตัวยาวนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ลำตัวเง่า เนี่ยครับเง่าความสูงความยาวได้นะครับสายพันธุ์นี้
อืม อันนี้คือเป็นแม่น้ำพอพันธุ์นะครับอยู่นี่นะครับ พอพันธุ์ เบิ่งเพิ่นกินนะครับพ่อแม่พี่น้องครับกิน คักอีหลี
กินหน่อยใหญ่ไว้นะครับ
อ๋อกินหน่อยใหญ่ไว้
แม่นครับเพิ่นกินมันก็บ่ได้กินหลายนะครับผมที่ฟาร์มอยู่นี่ก็ใส่อาหาร
อืม
คาบละบ่ถึงกิโลนะครับผมแต่ละคาบ
อืม
อ่าตอนเช้าบ่ถึงกิโลตอนแลงก็บ่ถึงกิโลนะครับ
ครับ นี่
พ่อพันธุ์ของเฮาครับบ่ได้กินหลาย
ครับ บ่ได้กินหลายเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
นะครับบัดนี้อ่าคันพ่อแม่พี่น้องอยากได้ไปผสมไปเฮ็ดหยังเฮ็ดจั่งใดนี่
อ๋อได้ครับผมอ่าทางฟาร์มเฮาทางผมนะครับก็ได้เฮ็ดน้ำเชื้อเพื่ออ่าเกษตรกรเฮาไปผสมเทียมได้ครับ
ครับ
จะมีทั้งแบบอ่ารีดสดไปผสมนะครับแล้วก็เป็นรีดแล้วก็เอาไปละลายสารเก็บในตู้เย็นนะครับผม
อื ม
เพื่อว่าจะได้อยู่หลายๆมื้อมากขึ้นนะครับ
ครับ ก็คือสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางทางไกลทางหยังเราก็สามารถส่งไปให้ได้
แม่นครับ แม่นครับคือสามารถส่งไปได้นะครับอยู่หลายๆมื้อน้ำเชื้อของเฮานะครับ
ครับ อยู่ได้หลายมื้อนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งแม่พันธุ์เพิ่นต่อนะครับ
ครับผมอ่าฟังด้านนี้จะเป็นแม่พันธุ์ของเฮานะครับผม
ครับ
แม่พันธุ์ของเฮาอ่าอยู่นี่มี มีสามสายพันธุ์ของแม่พันธุ์หลักนะครับผมเริ่มอ่าแม่นี่ก็จะเป็นแม่แม่รัดไว้นะครับ
ครับ
แม่นี่มีอายุครรภ์ที่โตที่สุดในคอกนี่นะครับ
อ๋อ
เป็นท้องที่หลายที่สุดในคอกแล้วนาที่เป็น คอกที่แปดแล้วมั้งครับถ้าจำบ่ผิดที่เก้าน่าอยู่ในท้องนะครับ
ครับ
เฮาก็ยังหักเพิ่นก็ยังเก็บเพิ่นไว้อยู่นะครับยังส่งลูกได้ดีอยู่
อ๋อ ครับ
ครับผมก็เป็นแม่ แม่สองสายพันธุ์นะครับ
ครับ
แม่สองสายพันธุ์เขาก็นี่นะครับลำตัวเขาสีเงา
อื
ให้ลูกมันก็จะสวยนะครับผม
ม ครับ
ตัวต่อมาก็จะเป็นนี่ครับที่ผมมามี แม่พันธุ์เลือดร้อยที่ผมมาเป็นแม่เลือดร้อยใส่กับพ่อพันธุ์เลือดร้อยก็จะเป็น
อ๋อ ครับ
ออกลูกมากเลยเป็นเลือดร้อยอีกนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นแร่เลือดร้อยของผมนะครับ
อ๋อครับ
อ่าใส่ใส่ผสมพอพันธุ์ของเฮาเองที่นำเขามาจากทางอื่นนะครับ
ครับ
คนละสายพันธุ์นะครับผมเพราะว่าเฮาจะว่าเอาลูกผสมแม่เอาแม่ผสมลูกนะครับ
อืม
เฮาต้องเอาพอพันธุ์คนละสายพันธุ์หูประวัติสายพันธุ์ขึ้นมา
ครับ
เพื่อว่าจะเอามาไขว่สายพันธุ์มาให้มันเลือดชิดกันนะครับ
อืม
พวกพวกนี้ก็จะเป็นสุกรสาวนะครับ
ครับ
เป็นลูกลูกหมูสาวเป็นท้องแรกกันทั้งเบิดนะครับ
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับทอง
แม่แม่นี่ก็ใกล้คลอดแล้วครับแม่นี่ใกล้คลอดแล้วสิ้นเดือนก็จะจะคลอดแล้ว
ครับ
อ่าเข้ากับผสมมันที่ไว้นะครับหมูตัวหนึ่งมันจะตั้งท้องอยู่ร้อยสิบสี่ถึงร้อยสิบเจ็ดวันมันก็คลอดนะครับ
ครับ
อันนี้คือนี่ครับแม่พันธุ์สายสายพันธุ์ที่สามของเราคือ
อืม
แม่ดูหลอกนะครับตัวแม่ดูหลอก
ครับ
ลักษณะเด่นเขาคือกล้ามเนื้อมันจะเป็นเด่นที่กล้ามเนื้อนะครับ
อืม
อ่าลำตัวเขาจะใหญ่หนากล้ามใหญ่นะครับ
ครับ มันคือดูล็อกเพิ่นนะครับ
ครับผมก็เป็นดูล็อกหน่อยครับจะเป็นดูล็อกแดงนะครับ
อ๋ออันนี้ดูดู
คือของผมก็จะมีทั้งแดงทั้งทั้งดำมีทั้งสองอย่างนะครับตัวแดงกับ
อื ม
กล้ามเนื้อใหญ่เหมือนกันนะครับต่างกันแค่สีผิวพรรณนะครับ
ครับ
นี่นะครับผมนี่ครับเป็นแล่นน้อยครับแล่นเลียดน้อยท้องแรกครับเพิ่งผสมพันธุ์ผ่านรอบไป
ครับ
นี่ก็เพิ่งผสมหมดสุโตแล้วครับนี่นี่ผสมหมดสุโตแล้ว
อ๋อ ครับ
ครับผมก็ล่อคอดนะครับ
รอคอร์ดนะครับเนาะ นะครับ นี่คือฟาร์มของอ่าน้องธันวานะครับเอา เว้าถึงการมาเฮ็ดแบบนี้รายได้เป็นจั่งใดบัด
อ่าการเลี้ยงหมูนะครับผม ในช่วงนี้ก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาที่เลี้ยงหมูโดยโดยเฉพาะนะครับผม
ครับ
อ่าอยากให้ระวังเรื่องโรคภัยนะครับช่วงนี้โรคภัยหลายนะครับ
ครับ
อ่าก็เฮาก็ รักษาป้องกันนะครับผมอ่าถ้าเป็นโรงเรียนเปิดก็อยากแนะนำให้ปิดล้อมไว้เหมือนเหมือนที่ผมเฮ็ดอยู่นะครับอ่าใส่ผ้าล้อมไว้เพื่อว่ากันนกกันไก่
อื ม ครับ
กันสัตว์อื่นๆนะครับผม
ครับ
เข้ามาในคอกของเฮานะครับ
อืม
ถ้าหมูเฮาเลี้ยงได้บ่เจ็บบ่ป่วยบ่ตายนะครับผมเฮาก็สิมีรายได้จากการเลี้ยงหมูนะครับ
ครับ
อ่าจากการขายแม่พันธุ์นะครับอ่าแล้วก็จากการขายลูกหมูนะครับ
ครับ
มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆแล้วครับผม
อื มอันนี้คือคำฝากนะครับว่าอ่าการดูแล คอกเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็คือหมูแห้งกำลังมีราคา
แม่นครับหมูก็เริ่มขึ้นราคามาแล้วนะครับผม
นะครับ
เฮาก็รักษาสัตว์ให้เฮาให้ดีนะครับผม
ครับ ครับ
ฉีดยาฆ่าเชื้อนะครับฉีดยากำจัดแมลงนะครับ
อ
อ่าอย่าให้แมงวันเข้าโรคมันก็จะบ่ค่อยมีนะครับ
ืม ครับ
อ่าเป็นยานพาหะนำโรคนะครับแมงวันนะครับ
อืม แมงวันนะครับพ่อแม่พี่น้องครับอันนี้คือคำคำฝากนะครับคันพ่อแม่พี่น้องสนใจเรื่องอ่าศึกษาดูงานการมาดูการอ่าหาน้ำเชื้อการอ่า
ครับผม
อยากขอคำแนะนำเนี่ยได้บ่ช่วงนี้
อ่าได้ครับผมอ่าโทรมาสอบถามได้นะครับผม
ครับ
โทรมาหาผมโดยตรงเลยครับผมจะให้คำแนะนำนะครับหรือว่าสนใจนำเชื่อก็โทรมาหาผมได้นะครับผม
ครับ เอาบอกบอกพิกัดมันอีกนะ
อ่าผมจะฝากเบอร์โทรไว้นะครับผมอ่าโทรมาหาผมสอบถามผมนะครับผมเบอร์โทรศูนย์เก้าห้านะครับหกหกเจ็ดแปดแปดห้าสองนะครับผมอยู่ที่อ่าบ้านโป่งนะครับผมตำบลบกอำเภอโนนคูนจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับผม ครับ ครับ ครับมื้อนี้นะครับก็ขอขอบคุณน้องธันวานะครับให้ผมพาพ่อแม่พี่น้องมาอัปเดตคอกเพิ่นนะครับแบบมาอ่า มาเบิ่งเพิ่นจัดการหมูจั่งใดนะครับในการเลี้ยงหมูของเพิ่นนะครับไปถึงไสแล้วนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับจากที่ได้คุยกับน้องธันวาแล้วนะครับการดูแลหมูนะครับในช่วงนี้นะครับช่วงอากาศเปลี่ยนแบบนี้ก็สิ่งสำคัญก็คือการอ่าป้องกันนะครับบ่ให้อ่ามีอ่าแมลงมารบกวนนะครับหรือว่ามามีสัตว์ต่างๆเข้ามาภายในคอกนะครับเพราะว่าสัตว์เหล่านั้นอาจจะเป็นพาหะในการนำโรคเข้ามาสู่หมูเฮานะครับอันนี้ก็คืออ่าข้อฝากของเพิ่นนะครับนอกจากนั้นนะครับเพิ่นก็ยังมีอ่าพ่อพันธุ์นะครับมีแม่พันธุ์นะครับไว้คอย บริการให้พี่ให้น้องนะครับคันพ่อแม่พี่น้องมีความสนใจนะครับอยากมาศึกษาดูงานนะครับหรืออยากขอคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับก็โทรมาสอบถามเพิ่นได้ตามเบอร์โทรที่เพิ่นให้ไว้นะครับมื้อนี้นะครับผมบ่าวรุทธ สีเกดนะครับขอจบคลิปและลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ